เกิดเรื่องเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห คำหยาบ มาแต่ไกล โอ้โห นั่น เอาเข้าไป เฮ้ย ขนาดห้ามแล้วนะเนี่ย ก็ยังจะประจานกันนู่นนี่นั่นกันอีกเอ้ย เฮ้ย ไม่ไหว เสียงเบานะ เสียงดังๆหรือใส่หูฟังนะ เสียงเบาๆอยู่นะครับ ดูมันด่ากัน โอ้โห หมาด่ากันนะ ดูดิ มันด่ากันเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วไอ้นี่มันอะไรเนี่ย โอ้ my god นี่มันอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เสียงเบานะ เสียงเบาก็บอกแล้ว ไม่ไหว ดูชื่อแน่นมาดิ มันเขียนอะไรของมันวะ โอ้โห โอ้โห มันด่ามาทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บ เฮ้ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว นี่มันไม่ใช่เวลามาดูอะไรสนุกสนุกนะ คุณนาโรเกะครับ ถ้าเรื่องนี้มันไม่จบนะครับ แจ้ง YouTube ดีกว่าครับ เดี๋ยวไปหา YouTube ก่อน นี่เจอคนสร้าง YouTube แล้ว YouTube รีอะไรอ่านไม่ออกนะครับ เจอคนสร้าง เฮ้ย เดี๋ยว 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 เจอคนสร้างแต่วิดีโอเขาก็ไม่ได้ลงนะครับ ลงแค่หนึ่งคลิปเองนะครับ เนี่ยคนสร้าง YouTube นะครับ ไม่รู้จะแจ้งเขายังไงดีนะครับ ก็ถ้าใครเก่งภาษาอังกฤษมากก็แจ้งเขาได้นะครับ นี่คุณ YouTube นะครับ แต่เขาแบนช่องไม่ได้นะครับ เขาเป็นคนแบบที่อยู่บริษัท YouTube เฉยๆนะครับ ไม่ใช่คนสร้างนะครับ ที่บอกว่าสร้างไปนะโม้เองนะครับ เป็นคนที่อยู่ในบริษัทนะ โอเค ใครเก่งภาษาอังกฤษก็บอกนะครับ แต่ไม่ได้มีคิดอะไรที่จะทำให้เขาไอ้นั่นนะครับ ทำให้เขาเจ็บปวดนะครับ โอเค คลิปนี้ขอจบนะครับ จบ